การเรียนรู้นิทรรศการ การศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ด้วยวิธีเคลื่อนผ่านหน้า ตำแหน่งต่างๆในแบบจำลองวงโคจรดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ดาวฤกษ์แม่ ดาวเคราะห์ A ดาวเคราะห์ B และมุมมองของผู้สังเกตจากโลก ทดลองกดปุ่มให้ดาวเคราะห์ A โคจรรอบดาวฤกษ์แม่ จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกราฟแสง พบว่าขณะที่ดาวเคราะห์ A โคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์แม่ แสงสว่างของดาวฤกษ์แม่จะลดลง เนื่องจากดาวเคราะห์จะบดบังแสงของดาวฤกษ์แม่ไปบางส่วน วิธีนี้นำไปใช้ในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ เรียกว่าวิธีเคลื่อนผ่านหน้าหรือ Transit Method เป็นวิธีที่ช่วยให้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้มากที่สุด หากดาวเคราะห์มีขนาดใหญ่จะทำให้แสงสว่างลดลงมาก และหากมีวงโคจรที่ใกล้ ดาวเคราะห์จะโคจรครบรอบเร็ว ทดลองกดปุ่มให้ดาวเคราะห์ B เคลื่อนที่ผ่านหน้า ซึ่งมีขนาดเล็กและวงโคจรไกลกว่าดาวเคราะห์ A แสงสว่างจะลดลงน้อยและเคลื่อนที่ครบรอบช้ากว่า